ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า อดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำ ล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำ ครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำ ท่านคือผู้ชี้นำสู่การดี
ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสา สกา ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัยคุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคน
ประวัติคุณครูพลศักดิ์ ศรีกุล ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองสนม คุณครูพลศักดิ์ ศรีกุล เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 5 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2503 ที่บ้านหนองสนม บ้านเลขที่ 9 หมู่ที่ 13 ตำบลบัวงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของคุณพ่อศิลป์และคุณแม่เพชร ศรีกุล ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนบ้านหนองสนม สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 ที่โรงเรียนมัธยมวิทูลวิทยาการ สำเร็จการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่โรงเรียนมัธยมวิทูลวิทยาการ สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพครูชั้นสูง ที่วิทยาลัยครูอุบลราชธานี เมื่อปีพุทธศักราช 2520 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปีพุทธศักราช 25 เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูหนึ่งที่โรงเรียนบ้านแดง ตำบลเสียว อำเภอกันทรลักษณ์ ปัจจุบันเป็นอำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูสองที่โรงเรียนบ้านหนองสนม ตำบลบัวงาม อำเภอเดชอุดม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 เมื่อปีพุทธศักราช 2527 จนถึงปัจจุบัน
ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ สิทธิเชิดชู ครูใน ดวงใจ ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู
ประวัติคุณครูนันทิยาพลศักดิ์
ครูยังสังคมจึงอยู่
ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองสนม คุณครูนันทิยาพลศักดิ์ เกิดเมื่อวันที่ 14 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2503 เป็นบุตรของคุณพ่อชัย และคุณแม่บุญเย็น ไทยสะเทือน ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนบ้านป่าไร่ อำเภอพยุ จังหวัดศรีสะเกษ สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 ที่โรงเรียนบ้านพยุ อำเภอพยุ จังหวัดศรีสะเกษ สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ที่โรงเรียนสตรีสิริเกศ จังหวัดศรีสะเกษ สำเร็จการศึกษาชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากโรงเรียนพณิชยการอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2526 ตำแหน่งครู 1 ระดับ 1 ที่โรงเรียนบ้านหนองสนม ตำบลบัวงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ดำรงตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 เมื่อปีพุทธศักราช 2530 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 เมื่อปีพุทธศักราช 2531 ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เมื่อปีพุทธศักราช 2552 คุณครูนันทิยาพลศักดิ์ สมรสกับนายสรัญพลศักดิ์ มีบุตร2 คน ชาย 1 คน หญิง 1 คน
โอ้น้องเอ๋ยพี่นี่ขอชื่นเชยจะมิเลยแหลมไกล จะรักเจ้า ดังดวงใจ มีใครไหนนะ พี่จะรักขวัญเจ้า
เอามาเข้าเป็นควันจิต
จะรักดังชีวิต
ใจคิดกรุณา
ลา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 ขอจงหายโศก
พ้นภัยหายโรค
ให้มีโชคนะน้องยา จะเอาได้ยาว ขาวบริสุทธิ์ ลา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 
พัน มัด ผูกไว้ ที่ข้อมือของเจ้า
ลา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  เหมือนดัง ใจพี่ ผูกพันเจ้าไว้ ไม่ได้หนี เอิงเอ่ยใจผูกพัน โอ้ โอ้โอ้ละนะ เอ่ยน้องเอ๋ย ลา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  ขอจงหายโศก
พ้นภัยหายโรค
ให้มีโชคนะน้องยา จะเอาได้ยาว ขาวบริสุทธิ์ ลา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 
ความรักผูกไว้ ที่ข้อมือของเจ้า
ลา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  เหมือนดัง ใจพี่ ผูกพันเจ้าไว้ ไม่ได้หนี เอ่ยใจผูกพัน โอ้ โอ้ละนะ น้องเอ๋ย ลา ลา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  ลาลาลา โอ้ ละนะ น้องเอ๋ย ลา ลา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  ลาลาลา